สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกับศัพท์การตลาด เรียกว่าอาจจะเป็นศัพท์ฮิตนะครับในยุคปัจจุบันก็ว่าได้ แล้วก็ผมเชื่อว่านะครับในยุคต่อจากนี้เราคงมีการพูดถึงคำคำนี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆคำนี้ไม่ใช่คำใหม่นะครับแต่เป็นคำที่ เรียกว่าถูกหยิบมาใช้อธิบายการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะการทำการตลาดดิจิตอลนั่นเองก็คือสิ่งที่เรียกว่า Full Funnel Marketing นะครับ ซึ่งเวลา Full Funnel ที่ว่าเนี่ยนะครับไอ้ funnel ที่ว่าคืออะไร เราก็ต้องย้อนก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือ concept ของการที่เราเข้าใจว่าการตลาดเนี่ย เวลาพูดถึงการขายของหรือการปิดการขายนะครับมันก็เป็นขั้นตอนต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็มันจะเป็นศัพท์ที่เราเรียกว่า sales funnel นะครับก็คือกรวยนี่แหละนะ ก็ <laughs> คือกรวยแบบว่าของการที่แบบว่าค่อยๆนะครับจาก เรียกว่ากลุ่มคนหมู่มากค่อยๆมีการนะครับคัดกรองลงมาเรื่อยๆหรือการ convert นะครับในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า action นะครับซึ่งก็จะมีหลายทฤษฎีด้วยกันนะครับต้องบอกหลายสคูลแหละนะฮะบางคนก็จะเป็น awareness consider purchase บางคนก็เป็น awareness interest decision action ว่าไปบางคนก็จะมี5 step บางคนมี6 step อะไรจะกี่ step ก็แล้วแต่เชิญนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เวลาพูดว่า funnel เนี่ยนะครับแล้วคนบอกว่าเอ๊ะคุณแก่มันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เรียกว่าไอตัว customer journey ใช่ไหมจริงๆมันก็คล้ายกันนะฮะจริงๆมันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับแต่เวลาเรียก funnel เนี่ยลักษณะของมันคือความเป็นกรวยถูกป่ะแล้วซึ่งมันก็คือแบบว่า ก็คือมันการบอกง่ายๆว่ามันจะมีคนในแต่ละระดับในแต่ละขั้นเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมฮะเพราะว่าคนที่เป็นแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงแบบภาพกว้างๆนะ awareness คือคนที่รู้จักสินค้าเนี่ย ก็มีเยอะอะใช่ไหมฮะแต่คนที่รู้จักสินค้าจนถึงขั้นมาสนใจสินค้าเนี่ยมันอาจจะมีการลดทอนลงมาเพราะว่า บางคนรู้จักแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนรู้จักเนี่ยประมาณ1ล้านคนมีคนที่เรียกว่าสนใจนะครับเหลืออาจประมาณแค่สัก 100,000 คนก็คือตัว conversion อยู่ประมาณสัก 10% อะไรเงี้ยเป็นต้นและคนที่สนใจจนถึงขั้นตัดสินใจอาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก 10,000 คนและ 10,000 คนที่ว่าสามารถที่จะปิดการขายได้ในวันนี้จริงๆอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก 1,000 คนอะไรเป็นต้นเนี่ยก็เป็น funnel ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้คำถามคือแล้วไอ้ full funnel คืออะไร ก็ไม่มีอะไรมากครับ full funnel ก็คือบอกว่าการทำการตลาดเพื่อที่จะครอบคลุมนะครับไอ้ทั้งกระบวนการนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่า บริษัทนี้ใช้ funnel แบบ4 step ก็คือทำให้มันครบ4 step ถ้าเกิดว่าคุณทำ5 step ก็ทำไป5 step ว่าไปนั่นคือ full funnel นะครับ ไอ้ทีนี้ถามว่าแล้วไอ้ full funnel เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันได้อย่างไรเพราะว่ามัน key อยู่นี้ฮะคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำการตลาดเนี่ย แผนกการตลาดของหลายๆที่บริษัทนะครับก็จะเป็นลักษณะของการทำเอาเรียกว่า single funnel ก็คือไปโฟกัสการทำ awareness ซะเยอะซึ่งอันนี้มันคือสิ่งที่มักจะเจอบ่อยอย่างเช่น แผนก marcom นะฮะแผนก marcom ซึ่งเป็นแผนกด้านเรื่องของการสื่อสารการตลาดเนี่ยก็จะไปโฟกัสเรื่องของการสร้าง awareness ใช่ไหมฮะทำให้ awareness เพิ่มขึ้น awareness เพิ่มขึ้น ซึ่ง แม้ว่าในทฤษฎีการตลาดเนี่ยจะพูดเสมอว่า awareness ไม่ใช่คำตอบอย่างเดียวของการทำให้เกิดการขายได้ เพราะว่ามันต้อง awareness แล้วมันต้องเกิด interest เกิด consider คือคนต้องสนใจด้วยอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับ แต่ด้วยวิธีการตลาดที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะไปทำแบบ single funnel ก็คือ โฆษณาอันนี้ทำ awareness <laughs> awareness awareness แล้วเราก็โยนให้อีกแผนกหนึ่งนะอีกแผนกหนึ่งเช่นแผนกเซลล์นะครับไปทำฝั่งที่เรียกว่าconsider นะครับให้ไปปิดการขายอะไรก็ว่าไป ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือแต่ละสื่อทำหน้าที่ single funnel นะครับทำ single funnel หรือบางทีก็คือแต่ละแผนกของในบริษัทเลยทำแนว single funnel นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนที่เป็นหัวข้างบนนะครับมองภาพรวมแล้วก็สามารถที่จะเอาทั้งหมดเนี่ยมาประสานกันบูรณาการกันนะครับศัพท์ประมาณเนี้ย integrate เนี่ยนะฮะมันก็จะดูสมบูรณ์ไงใช่ไหมก็คือทุกอย่างก็ต่อเนื่องกันใช่ไหมครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ธุรกิจเนี่ยก็ทำ full funnel marketing อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าเป็น full funnel แบบที่อาจจะแบบว่ากระจายว่าแกทำอันนั้นฉันทำอันนี้แผนกนั้นทำอันนั้นแผนกนั้นฉันทำอันนี้เป็นต้นนะครับแต่ full funnel marketing เนี่ยนะครับมันมาเห็นภาพชัดมากใน digital marketing เพราะว่า digital marketing เนี่ยมันสามารถที่จะทำ ครบจบพูดอย่างนี้ครบจบนะตั้งแต่ awareness นะครับ consider purchase awareness interest อะไรเป็นต้น ทั้งหมดเนี่ยมันจบอยู่ได้ใน แพลตฟอร์มเดียวใช่ไหมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียว หรือทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียว แต่ทั้งหมดนี้มันอยู่ในกระบวนการของดิจิตอลซึ่งมันสามารถ tracking ได้ นะครับ ซึ่งข้อนี้ มันเป็นสิ่งที่นักการตลาดเนี่ยอยากจะทำก็คือว่าการเห็นความเชื่อมโยงทุกอย่างต่อกัน แล้วก็ทำการตลาดในทุกๆ stage ของลูกค้าใช่ไหมฮะเพื่อให้ ลูกค้าคนนี้นะครับเรียกว่าเรามั่นใจว่าเขาจะไม่หลุดลอยไปนั่นเองนะครับซึ่งนั่นเป็นที่มาของการทำ full funnel marketing ใน digital marketing ที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เกิดขึ้นจากการใช้ tracking ต่างๆ ใช่ไหมครับ เช่น track ว่าคนนี้ดูโฆษณาไปแล้ว แล้วไปไหนต่อใช่ไหมครับ ซึ่งบางคนจะเรียกว่า อ๋อ คุณแก่ครับ มันคือไอตัว retargeting หรือ remarketing ใช่ไหมอ่ะก็ในมุมก็ใช่ครับผม มันคือมุมก็คือว่าเรารู้ว่าลูกค้าคนนี้นะครับเข้ามาดูสินค้าแล้ว เราก็เลย บุกเขาต่อเพื่อให้เขาเนี่ยนะครับ เรียกว่าได้รับข้อมูลบางอย่างเพิ่มขึ้น เพื่อให้เขาเดินไปสู่step ถัดไปถัดไปถัดไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยต่อเนื่องมาว่า เวลาเราพูดคำว่า full funnel marketing เนี่ยมันคือการมองเห็นทั้งกระบวนการของการซื้อขายสินค้าใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยนะฮะเป็น framework ประมาณว่าเนี่ยตั้งแต่รับรู้สินค้าสนใจพิจารณาตัดสินใจนะครับจนถึงตอนที่ฉันจะเรียกว่าทำการซื้อสินค้าเนี่ยนะครับแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือการตลาดอะไรใช่ไหมครับเราจะมีเป้าหมายอะไร เช่น รับรู้สินค้าจะให้คนรู้จักประมาณกี่คนนะครับสนใจสินค้าเราคิดว่าคนจะเข้าเว็บไซต์ประมาณกี่คนอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับ และ conversion rate ในแต่ละ step มันเป็นเท่าไหร่บ้างนั่นเองนั่นก็คือสิ่งที่เวลาเขาไปวางแผนพวก full funnel ก็จะเห็นภาพลักษณะแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้เข้าใจว่า full funnel เนี่ยเวลาคิดเนี่ยมันค่อนข้างจะคิดค่อนข้างจะละเอียดเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทำให้ครบไปเฉยแต่ว่ามันเป็นการครบโดยที่มีการติดตามวัดผลเพื่อประเมินว่าเอ้ย step นี้เป็นยังไง step นี้เป็นอย่างไรใช่ไหมครับหลังจาก awareness แล้วเกิด consider เท่าไหร่ใช่ไหมครับ conversion rate เปลี่ยนจาก awareness มา consider กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ consider เปลี่ยนเป็นdecision กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็เขาจะพยายามไล่ไปนั่นเองซึ่งต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับทั้งแพลตฟอร์มอย่างเช่น Facebook หรือ Google นะครับหรือ YouTube เนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้มากเพราะว่าเอาพูดง่ายๆคือเขาบอกว่าพอ Digital Marketing มัน track ได้ไงฮะ Digital Marketing เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมีศักยภาพในการทำ Full Funnel ได้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคุณสามารถที่จะติดตามได้ว่าลูกค้าคนนี้ทำอะไรไปแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะ follow up กับเขาได้สามารถที่จะเข้าไปคุยกับเขาเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งการออกแบบคอนเทนต์เพื่อให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายนี้มากขึ้นเช่นคนที่ดูสินค้าไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ซื้อควรจะเห็นโฆษณาแบบหนึ่งหรือคนที่ตอนนี้นะครับได้เห็นโฆษณาไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ยังไม่ตัดสินใจเราควรจะส่งโฆษณาอะไรไปให้เขานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ Full Funnel Marketing มันก็กลับมาแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่แบบว่า เห็นภาพชัดนะครับแล้วก็พยายามที่จะคิดกันเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น หลักการง่ายๆนะฮะของไอ้สิ่งที่เรียกว่า Full Funnel นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะแบบเอ๊ะแล้วมันทำงานยังไงนะครับเอาจริงๆผมพูดเสมอนะ Full Funnel Marketing ไม่ใช่เรื่องใหม่ Full Funnel Marketing เป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่แล้วเพียงแต่เราอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างทำให้เวลาเราทำการตลาดเนี่ยของแต่ละสื่อของแต่ละเครื่องมือมันทำแค่ single funnel คือฉันทำอันนี้ทำอันนี้ทำอันนี้นะครับ การมีการตลาดยุคใหม่ซึ่งมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันสามารถทำให้นักการตลาดวางแผน full funnel ได้ดีขึ้นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ก็คือกลไกของมันนะครับแต่จริงๆมันคือก็ทำกันอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำเนี่ยมันก็ปิดการขายกันไม่ได้หรอก <laughs> คือมันก็ต้องทำกันแล้วนะฮะแต่ว่ามันเพียงแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะให้มันดูมันดูล้ำขึ้นนะแล้วมันก็ดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เล่าเป็นเกร็ดไว้แล้วกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแน่นอนครับเราจะได้ทำ Full Funnel Marketing กันเยอะขึ้นนะฮะเยอะขึ้นเรื่อยๆแพลตฟอร์มที่ทำ Full Funnel Marketing ได้ย่อมมี ความได้เปรียบนะครับแล้วเป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้คนเนี่ยหันมาใช้เยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำใช่ไหมฮะแล้วก็คุณเห็นว่าทั้ง Line ทั้ง Facebook ทั้งYouTube ต่างๆนะ TikTok เนี่ยก็พยายามบอกว่าตัวเองสามารถทำได้นะเราสามารถทำ awareness ก็ได้ปิดการขายก็ได้นะฮะเราสามารถทำได้เยอะมากก็คือพยายามให้เครื่องมือเนี่ยมันครอบคลุมทุกอย่างไว้นะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของมัน เดี๋ยวนี้มีคนถามบอกว่าคุณแก่ครับแล้วอย่างนั้นพวกสื่อที่มันไม่สามารถทำได้เนี่ยอย่างเช่นพวกป้ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือนิตยสารทีวีอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ไหมอยู่ได้เพราะมันก็กลับมาว่านะครับในแต่ละ funnel นะครับในแต่ละ funnel เนี่ยมันก็จะมี เครื่องมือที่ควรใช้ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนที่เราจะเคยคุยกันบ่อยว่า ในแง่ funnel ของ awareness เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการเข้าถึงคนเยอะที่สุดคือเครื่องมือประเภทจุดๆๆๆนะครับประมาณนี้เขาจะพูดประมาณนี้นะซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีเครื่องมือที่ดีที่สุดเป๊ะๆนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่า เราคุยกับลูกค้ากลุ่มไหนใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่ผมพยายามพูดย้ำนะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ๊ะเครื่องมือไหนเหมาะกับการใช้ในเรื่องของการ consider นะครับเรื่องของการที่ลูกค้าเริ่มมีคำถามเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อ เก่าสื่อ traditional เนี่ยนะครับก็ยังมีบทบาทอยู่ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการประสานได้แล้วก็คนทำ marketing เก่งๆก็จะรู้ว่าการทำ full funnel นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ใช้แพลตฟอร์มเดียวเสมอไปนะครับมันคือทำแพลตฟอร์มเดียวได้แต่ก็มันก็มีทางเลือกอื่นๆเยอะนะแล้วก็ประสานกันได้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เอามาอธิบายกันแบบง่ายๆแล้วกันว่าไอ้ full funnel คืออะไรนะครับแล้วก็จะได้แบบว่าโอเคประยุกต์ได้ให้เหมาะสมนั่นเองนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมปรึกษาได้ก็คือคอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรือเด้งไปคุยกับผมในเพจ nuttaputch.com ก็ได้นะฮะแล้วติดตามกันคลิปหน้านะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ